ครับผมนภัสใจเครือผู้อำนวยการโรงเรียนกระแชงวิทยาครับงาน Open House วันนี้นะครับเกิดขึ้นจากกระบวนการ จากการเรียนรู้เรื่อง เพาะพันธุ์ปัญญาเสร็จแล้วรูปแบบการเรียนรู้จากเพาะพันธุ์ปัญญาก็จะไปสู่โครงงาน นะครับทุกปีทุกปี เราจะมีการนำเสนอผลงานจากโครงงานของนักเรียนเพาะพันธุ์ปัญญาครับ ผลผลิตจากนวัตกรรมเพาะพันธุ์ปัญญาที่พิเศษขึ้นมานะครับมีตัวผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอด นะครับอยู่อยู่สองอย่างนะครับนั่นก็คือ ส้มตำพวงเยาะละหงเบรงนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำอัญชันมะนาว นอกจากนั้น นักเรียนของเรายัง ยังมีความเป็นพิเศษนั่นก็คือมีความกล้าต่อการแสดงออกมากขึ้น มีรูปแบบการเรียนรู้มีชุดความคิด มีมีชุดความคิดที่ดีขึ้น จากกระบวนการการเรียนรู้จากเพาะพันธุ์ปัญญาครับ
ลูกๆนักเรียนทำโครงงานในชุมชนช่วย support ไงบ้างอะคะ
ลูกๆนักเรียนที่มีกิจกรรมต่างๆ ก็จะไปปรึกษา กับทางผู้รู้ภายในชุมชนเช่นว่าปราชญ์ชุมชน ผมมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เห็นลูก นักเรียนก็ทำกันอย่างนี้นะครับ
ก็สวัสดีครับผมสกลรัตน์แก้วไพวันนะครับ ชื่อเล่นแมนนะครับ ก็จบจากโรงเรียนนี้ประมาณไป หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอกลักษณ์พิทักษ์นะครับ ชื่อเล่นอาร์ตนะครับ จบจากโรงเรียนนี้ไป ประมาณ ห้า ปีแล้วครับ
การที่พี่ๆได้เรียนด้วยนวัตกรรมเพาะพันธุ์ปัญญาคะคิดว่าได้อะไรจากการเรียนบ้างคะ
ว่าได้ได้ได้เยอะเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ได้จบการศึกษาที่นี่นะเราไปเรียนต่อในระดับที่สูงเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนมาตั้งแต่มัธยมเนี่ยมันมันอยู่ในคลังความคิดเราเลยหมดเลยนะครับว่า ครั้งที่เราเรียนมหาลัยเนี่ยมันจะมีงานหนึ่งที่เราได้ทำเกี่ยวกับงานวิจัยเหมือนกัน มันก็ได้ดึงออกมาใช้ได้กระบวนการได้ได้ความเป็นผู้นำนะ
ก็ได้นำไปใช้นะครับในเรื่องการสอนการค้นหาความรู้ด้วยตนเองของเด็กครับ คือเราสอนแบบแนะแนวไม่ใช่แนะนำครับ คือแนะแนวทางให้เขาไปเจอความรู้นั้นๆ ซึ่งความรู้ที่เขาค้นหาเองอ่ะมันได้มายากเขาจึงจะเห็นค่าของความรู้นั้น แล้วมันจะประทับอยู่ในใจของเขา การเป็นครูเนี่ยคือผู้สร้างผู้สร้างนวัตกรรมเราจึงต้องเป็นนวัตกร แล้วก็เราต้องเปลี่ยนจาก ห้องเรียนห้องสอนให้กลายเป็นห้องเรียนอย่างแท้จริงให้ได้ครับ
สำหรับความรู้สึกนะคะก็ดีใจดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะที่วันนี้ก็คือวันวันสุดท้ายที่เขาจะได้ ได้นำเสนอในสิ่งที่เขาเรียนรู้ในทุกกลุ่ม
คุณครูเห็นสมรรถนะที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กด้านใดบ้างคะ
มีหลายด้านนะคะก็อันแรกเลยทักษะ การสื่อสารตอนนี้ก็คนที่พูดไม่ค่อยได้ก็พูดได้มากขึ้นคนที่เก่งอยู่แล้วก็เก่งเพิ่มขึ้น แล้วก็ทักษะการทำงานเป็นทีมเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือกันจนสามารถเป็นทีมทำให้งานเราเห็นงานในวันนี้นะคะ
ยอดเยี่ยมมาก
หน่อไม้แซ่บ
เก่งดีเยี่ยม
สุดยอดมาก
โหดมันฮา
เจ๋งที่สุด เอ็มอรือค่ะ
เก่งจริง
ๆสู้สุดแล้ว
นายแน่มาก
เอ็มอลือ
สุดยอดเลย เต็มที่แล้ว รักเพาะพันธุ์